สวัสดีครับ ครับผม มื้อนี้มาอัปเดตรถนะครับ หลังจากที่ทำการซ่อมแซมนะครับ ว่าปกติดีบ่เนาะครับ หลังจากที่ซ่อมแซมแล้วก็ทดลองไถ ก็ได้หลายไร่เติบแล้วครับ งานมื้อนี้ก็ไถฮุดนาเนาะครับ ไถฮุดนาให้เพิ่น นาดินทรายหญ้าหวายหลายๆเลยครับ หลังจากที่ใช้งานมาประมาณ 10-20 ไร่แล้วล่ะครับ ไถมานี่ ว่ามันยังปกติดีบ่เนาะครับ ก็บ่มีหม่องรั่วซึมเนาะครับ จักหม่องเลย ก็ถือว่าช่างเฮ็ดดีครับ หม่องรั่วบ่มีเนาะครับ ใต้ท้องก็อยู่ครับ
ออกหมดแล้ว
เดี๋ยวส่องเบิ่งก่อน ใต้ท้อง หม่องปะมา นี่ อยู่เนาะครับ อยู่ทุกจุดอยู่ครับ รถก็ล้างใหม่ๆเลยนะครับ มาลงหม่องนี้แล้วมันเป็นน้ำครับ เป็นขี้ตมฝนตก อะไรโมนอีกล่ะ ดำอีกล่ะ ครับ กะถ้าเฮาบ่ไปแตะต้องหม่องที่ว่านะ มันก็คือสิบ่พังเนาะครับ เหตุที่มันพังก็คือเฮาไปแตะต้องมันเนาะครับ ช่างเพิ่นไปแตะต้องมันครับ ไปหยังล่ะเขาเอิ้น ไปปรับมันครับ เพิ่นคายน็อตออก เป็นน็อตเบอร์ 12 จับอยู่หั่นครับ เพิ่นคายน็อตออกแล้วก็ดึงปรับให้มันมอนละมั้งครับ ความคิดเพิ่นสิเฮ็ดให้มันมอนให้มันเข้าง่ายนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นปัญหาเลยครับ เขาบ่ได้เฮ็ดให้ปรับอยู่แล้วครับ ตัวนั้นนะ หม่องหั้นนะ มันเป็นตัวคุมของมันเลย เขาบ่ได้เฮ็ดให้ปรับให้มันเข้าง่ายเข้ายาก เข้าง่ายเข้ายากก็คือเฮาต้องขยับรถหาจังหวะมันเอานะครับ มันก็สิเข้าตามจังหวะเฟืองเกียร์มันแหละครับ ตามจังหวะฟันเฟืองมันคือเก่าแหละครับ มันปรับตัวนั้นบ่ได้ดอก ผมคิดว่า มันสิเข้าง่ายเข้ายากก็คืออยู่นำจังหวะรถครับ ขยับรถหาเอา เพิ่นก็เฮ็ดเนาะครับ ผมก็บ่ได้บอกให้เพิ่นเฮ็ดดอก เพิ่นหั้นเฮ็ด แต่ว่าก็ให้อธิบายก่อนเนาะครับ ว่าจะมันเป็นจั่งใดเนาะครับ ก่อนหน้าที่มันจะแตกนี่ เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับ แต่ว่าก็บ่ฮู้เนาะครับ ว่ามันจะหลุด ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ ว่ามันข้างในมันเป็นกลไกแบบนั้น ช่างเพิ่นก็จักจะฮู้บ่ฮู้ครับ ว่าข้างในมันเป็นกลไกแบบนั้นบ่ แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะเพิ่นบอกผมว่า ถ้าเข้าสองเพลามันเข้ายากหรือว่ามันมีปัญหาให้โทรเข้าศูนย์นะครับเพิ่นบอกผมจั่งซี้ หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก่อนเพิ่นจะกลับบ้านนะครับ มันก็บ่มีปัญหาเนาะครับเพราะว่าเข้าแล้วมันก็เข้าอยู่ครับแล้วก็มันบ่หลุดจักเทื่อนะครับ แต่ว่าชิ้นส่วนตัวนั้นมันจะหลุดลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีตัวคุมให้มันเข้าได้อยู่ครับ แต่ว่ามันบ่ตึงคือจั่งตอนนี้นะครับตอนที่มันมีปิ่นล็อกนี่ ตอนนั้นนะมันสิโยกได้ครับนี่ มันสิเป็นโยกมันม้อน แหลวๆครับปลดล็อกก็ง่ายๆตัวนี้แข็งเลยบ่ต้องไปดึงมันนี่ มันสิอยู่ ในล็อกของมันเลยครับเพราะมันมีปิ่นล็อก ครับ เป็นช่าง หยังล่ะเขาเอิ้นช่างฝึกงานเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ น้องผู้นั้นก็ได้ผู้เพิ่นมาก็ได้ ก็บ่ได้ ว่าล่ะครับ มันผ่านมาแล้วเนาะ แม่นว่าไปเพิ่นก็บ่รับผิดชอบหรอก ทางศูนย์ก็ได้ เบิดประกันล่ะ ครับมาเข้าต่อเรื่อง บัดทีนี้ ผมใช้งานไปเข้า ประมาณ1,000 ชั่วโมงนี่แหละครับก็บ่ทันถึงดอกเพราะว่าตอนนั้นตอนที่มันเริ่มซึมน่ะมัน700กว่าสิ800ชั่วโมงครับ ผมก็แจ้งศูนย์ออกมาเพิ่นมาเปลี่ยนโอลิงให้ล่ะครับ มาเปลี่ยนโอลิงให้ โอลิงอัน วาล์วสะเทินมันนะครับมันซึม เพิ่นก็เลยเปลี่ยนให้ เพิ่นก็เลยแต่งแต่ตอนนั้นเลยครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดสองเพลาผมแต่ตอนนั้นล่ะ ผมคิดว่ามันจะหลุดแต่ตอนนั้นล่ะครับแต่ว่าเหตุมันบ่ทันเกิดซื่อๆแต่ว่าหลังจากนั้นมา ผมรู้สึกว่ารถผมนะมันจะเกียร์ล็อกครับ เกียร์ล็อกจั่งใดติ นี่ครับสมมุติ บ่สมมุติละสมมุติมันเป็นคันแท้ งานมันเป็นอัน หัวงานจังซี่เนาะครับไถมา มันสิมีคันแท้เนาะสมมุติมีคันแท้อยู่นี่ รถผมแล่นหัวมันแล่นขึ้นคันแท้เล็กๆน้อยเนาะครับ สงสัยตัวที่มันหลุดน่ะมันสิไหลลงไปขัดกับเฟืองครับ เฮ็ดให้เกียร์มันล็อกแล้วมันเดินหน้าก็บ่ได้ถอยหลังก็บ่ได้ไหมครับเป็นบางช่วงครับ แล้วก็บางช่วงก็ดังตึกแห้งๆเลยครับเสียงเฟืองมันกัดแต่ว่าผมก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากตัวนี้เนาะครับตอนนั้นนะบ่ฮู้เลย มันล็อกมาตลอดเลยครับ แต่ว่าพอ ตอนนี้นะเอาใส่คืนแล้วนะมันบ่มีอาการนั่นเลยครับหายไปเลยครับอาการนั่นนะ ก็คือหายไปแล้วครับ บ่เจออีกแล้วเท่าที่ไถมา ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เนาะครับ ก็ ระวังเอาเนาะครับเฮาเฮ็ดรถเฮาก็อย่าไปแตะต้องมันเนาะครับสองเพลา รุ่นนี้ครับ ของรุ่นนี้แหละของรุ่น M62 นี่ พยายามอย่าไปแตะต้องมันครับ มันเข้ายากก็หาจังหวะ ขยับเขยื้อนรถเอาครับ มันมีหลายวิธีอยู่ดอกวางใบมีดกดล้อหน้าลอยก็ปลดได้คือกันครับง่ายคือกัน ขยับรถเล็กน้อยก็เฮ็ดได้คือกันครับ ครับรายจ่ายก็เบิดหลายเติบอยู่นะครับเบิด10,000กว่าบาทอยู่เด้เพราะว่าผมก็เปลี่ยนน้ำมันนำเนาะ แต่น้ำมันก็หลายพันอยู่เด้ครับเปลี่ยนน้ำมัน แล้วก็ค่ารถแล่นไปซื้ออะไรนู่นนี่นั่นอีก เฮ็ดอยู่ 3-4 มื้อก็ได้ไป 3-4 มื้อครับ ค่าอยู่ค่ากินหมู่อีก ค่าสร้างเพิ่น เพิ่นไคอยู่แต่เพิ่นบ่เอานำหลายครับสร้างหมู่เพิ่นเฮ็ดให้ก็สุดยอดฝีมือคือกันแหละครับสร้างเพิ่นก็ได้เป็นหมู่กันนี่แหละครับ อายุเพิ่นก็ <laughs> ยังเป็นรุ่นน้องผมอยู่ซุคนแหละครับแต่ว่าก็เป็นหมู่กัน อาชีพรถไถคือกัน เฮ็ดให้กันครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆคือกันล่ะเอ้าเพิ่นเฮ็ดให้ ถ้าไปให้ศูนย์หรือว่าให้ร้านเฮ็ดนี่เราอาจสิบ่รู้เลยครับว่าเหตุมันเกิดจากอิหยังเนาะครับเขาอาจจะปิดเงียบเลยก็ได้เนาะครับ อันนี้เราเฮ็ดกับคนที่เรารู้จักกันเขาก็บอกเบิดเนาะครับ เราก็สิ รู้ว่ามันเกิดจากหยังเนาะครับ ก็ได้แชร์ประสบการณ์ให้กันเบิ่งจั่งซี้แหละครับถ้าเข้าศูนย์นี่ก็คือถ้ารอแต่รับรถมาใช้อย่างเดียวแหละครับบ่ได้รู้อิหยังดอกบ่ได้เบิ่งหยังนำดอกคันเราบ่เข้าไป เอาครับงานนี้ก็เป็นงานไถหุดเนาะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจัก 2-3 รอบอยู่ดอก มันร้อนครับ แดดร้อนฝนสิตกบ่คือเอาแท้ ครับมาอัปเดตรถหลังจากที่ ซ่อมมาใหม่ซื่อครับคลิปนี้ ก็ คือว่าล่ะครับถ้ารถเราได้ซ่อมได้แกะแล้วเราก็บ่สำบายใจเนาะครับเทิงเฮ็ดเทิงคิดแหละครับเฮ็ดไปนำคิดไปนำล่ะครับโอ้จักมันคือเก่าบ่เนาะครับ เป็นความวิตกกังวลเลยครับ ความรู้สึกของผมตอนนี้ก็คือ คล้ายๆกับรถมันบ่คือเก่าหรอกครับแต่ว่ามันก็คือเก่านั่นแหละครับผมว่ามันบ่ผิดแผกไปดอกแต่ว่าความรู้สึกเนาะครับเนาะก็กังวลนั่นโน่นนี่นั่นเฟืองมันสิหอนบ่เฟืองมันสิแตกบ่อยู่ปานนั้นแหละมันสิรั่วอีกบ่แตกอีกบ่หม้องใดสิหลุดอีกบ่อยู่ปานนั้นแหละครับ ในสมองมันคิดเนาะครับยามเฮ็ดรถก็ได้ เพราะว่ามันได้เป็นมาแล้วเนาะครับ ครับผมช่องทางที่ติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเพจ Facebook เนาะครับ จ๊อบไถดิน เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะครับ อันนี้ก็ลืมเว้าเนาะครับ จ๊อบไถดินคือกันล่ะครับ ทาง TikTok ก็มีคือกันนะครับ ชื่อเดียวกันเลย เข้าไปกดติดตาม เข้าไปรับชมได้ทางนั้นก็ได้ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็สิไถให้เพิ่นเบิ่ง ไถให้เบิ่งก่อนนะครับ จักสามสี่รอบครับ